สวัสดีนะครับเพื่อนๆทาง Socialcam นะครับเพื่อนๆทาง Facebook นะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับเราก็มาพบกับ Design Battle อีกแล้วนะครับสำหรับโปรโมชั่นประจำวันที่ ยี่สิบสอง มกราคม พศสองพันห้าร้อยห้าสิบหก นะครับ โปรโมชั่นประจำวันนี้ได้แก่ ท่านลูกค้าท่านใดนะครับที่เอ่อสนใจที่จะทำสีนะครับ โปรโมชั่นวันนี้นะครับคือทำสีฟรีซอยนะครับผมก็ลูกค้าคนไหนนะครับ ก็อยากจะ save เงินในกระเป๋าแล้วก็ได้งานที่ดีมีคุณภาพนะครับ เฉพาะวันนี้เท่านั้นนะครับทำสีฟรีซอยนะครับ เพราะฉะนั้นเราเจอกันนะครับ ติดต่อได้นะครับที่เบอร์ ศูนย์ เจ็ด สาม เก้า ห้า หนึ่ง เจ็ด หก ศูนย์ ศูนย์ และ ศูนย์ เจ็ด สาม เก้า ห้า หนึ่ง หนึ่ง สาม แปด ศูนย์ นะครับเอาเรารอโทรศัพท์คุณอยู่นะครับ หมดเขตภายในวันนี้เท่านั้นนะครับผมอ่าบ๊ายบาย